สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินข้าวที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงกะหรี่ญี่ปุ่น โดยไม่ใช้ก้อนแกงกะหรี่สำเร็จรูปนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
กลิ่นมาแล้วครับใส่ผงกะหรี่ไป ความหอมฟุ้ง สามบ้านแปดบ้านแน่นอน ตุ๋นมาได้สักพักแล้วครับ ก็ถึงเวลาอาหารแล้ว เรามาดูส่วนผสมนะครับว่าผงกะหรี่ที่ใช้แทนแกงกะหรี่ก้อนที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็จะมีผงกะหรี่นะครับที่เป็นของประเทศอินเดียนะครับ ตัวนี้อัตราส่วนคือ 3 ช้อนนะครับ แล้วก็ผงมาซาล่าครับ ผงมาซาล่า 2 ช้อน พริกเป็นพริกอินเดียนะครับ ผสมกับพริกปาปริก้า 1 ช้อนครึ่งครับ อันนี้ปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบนะครับ จากนั้นนำส่วนผสมทั้ง 3 อย่างผสมนะครับ แล้วผมตักออกมาใช้ 1 ช้อนครึ่งนะครับ เป็น 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ปริมาณตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มลดได้ตามความชอบนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของเครื่องแกงกะหรี่นะครับว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยก็จะมีในส่วนของมันฝรั่งนะครับ มันฝรั่งผมหั่น 2 แบบนะ ตัวที่หั่นเป็นเต๋าเล็กเนี่ย ผมต้องการใช้มันฝรั่งแทนแป้งมันครับ เพื่อให้ความข้นหนืดนะครับ ไม่อย่างนั้นเราต้องใส่แป้งเพื่อเพิ่มความข้นหนืด ในแกงกะหรี่ก้อนที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาจะผสมแป้งลงไปแล้วในก้อนของแกงกะหรี่นะครับ แต่ตรงนี้เราทำกินเอง เราใช้ตรงนี้ประยุกต์เอานะครับว่าไม่ต้องใช้แป้งมันเพิ่มก็ได้ มีมันฝรั่ง มีแครอทนะครับ หอมหัวใหญ่ ซอยเต๋าเล็กนะครับ หรือว่าสับละเอียดก็ได้นะครับ แอปเปิลสับนะครับ อันนี้มีทั้งเป็นแบบสับและแบบก้อนนะ เดี๋ยวทั้งหมดนี้มันก็จะละลายทั้งหมดนะครับ เนยนะครับ เป็นเนยจืดนะครับ เกลือป่น 1 ช้อนชา ขิงสับละเอียดนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ โชยุ 2 ช้อนโต๊ะ ซุปก้อนนะครับ 1 ก้อน เป็นซุปไก่หรือซุปหมูก็ได้นะครับ แล้วก็ผงกะหรี่ที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง เนื้อหมู 600 กรัม เป็นสันคอนะครับ แล้วก็ส่วนผสมพิเศษเพิ่มขึ้นมาคือช็อกโกแลตเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เราจะเริ่มจากตั้งไฟอ่อนนะครับ ใส่เนยลงไป ใช้เนยแทนน้ำมันนะครับ พอเนยละลายแล้วเนี่ยเราก็ใส่ หอมใหญ่ หอมหัวใหญ่นะครับที่เราสับไว้ เป็นตัวให้ความหวานนะครับ เราจะผัดหอมใหญ่ให้ เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับเพื่อที่จะให้มัน ดึงความหวานออกมาจากหอมใหญ่ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูชิลๆครับทำเรื่อยๆ แต่ได้รสชาติที่เราต้องการแน่นอน กลิ่นเนยเนี่ยหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับ ตรงขอบๆเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว เราก็ใจเย็นๆครับผัดไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ใช้เวลานิดหน่อยประมาณ10 นาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ หลังจากที่เราผัดด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ มาระยะหนึ่งมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลละ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลประมาณ 40% แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะครับ เป็นสันคอหมูที่เราหั่นเต๋าเอาไว้ ใส่ไปเลย จากนั้นก็ผัดหมูนะครับให้ สุก พอประมาณนะครับไม่ต้องสุกมาก เพราะเราตุ๋นต่ออยู่แล้วยังไงก็สุกอยู่แล้วครับ เสร็จจากขั้นตอนผัดหอมเนี่ยที่เหลือมันจะไม่ช้าแล้วครับ ก็จะ ใส่เครื่องต่างๆลงไปตามลำดับนะครับ ใส่เนยลงไปผัดหอมให้ออกเป็นสีน้ำตาลหรือว่าคาราเมลไลซ์เนี่ย แล้วก็ ใส่หมูหรือเนื้อก็ได้ครับลงไปเป็นเนื้อสัตว์ที่เราชอบนะ อันนี้เป็นกรณีที่แบบต้มรวมลงไปเลยครับแต่ บางคนที่ไปกินตามร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ลงไป ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ลงไป เขาจะทำแยกนะครับแล้วก็ทำเป็นท็อปปิ้ง ขายต่างหากนะครับ อันนี้เราทำรวมไปเลย เราจะให้หมูได้สัมผัสกับกระทะทั่วๆนะครับ ให้มีความเกรียมเล็กๆเพราะว่าไขมันเวลาที่มันมีความเกรียมเนี่ยอร่อย หอมและก็อร่อยนะครับ ใส่เนื้อหมูไปแล้วเนี่ยเราสามารถเร่งไฟแรงขึ้นมาได้เลยนะครับทำให้หมูสุก นะครับ จากนั้นใส่ ขิงสับลงไปเลยครับ จะให้ความหอมสดชื่นนะครับขิงสับ ใส่ มันฝรั่งที่เราหั่นเป็นเต๋าเล็กลงไปนะครับ ตรงนี้เราจะผัดให้เขาสุกก่อน แล้วก็ มันจะละลายก่อนครับ ตัวนี้ กะจังหวะให้เขาไปละลายในน้ำซุปพอดี เดี๋ยวถ้ามันฝรั่ง หั่นเต๋าเล็กๆเนี่ยเริ่มใสขึ้นมา ถ้าเริ่มใสขึ้นมาเนี่ยเราก็จะใส่ส่วนผสมต่อไปนะครับ เราจะผัดให้เขาสุกก่อน มันชิ้นเล็กมันสุกเร็วอยู่แล้วครับ ต่อไปใส่แอปเปิลลงไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำแกงกะหรี่อาจจะงงว่าโหใส่นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยแล้วจะกินยังไง ไม่ต้องห่วงครับต้มไป วันสองวันเนี่ยละลายหมดนะครับของพวกนี้ไม่เหลือแล้วครับเป็นแค่แกงกะหรี่ที่เป็นน้ำอย่างเดียว ถ้าขายตามร้านเขาจะเอาไปปั่นแต่ว่าเราไม่จำเป็นครับเราไม่ได้รีบขนาดนั้น ทุกอย่างมันยังเป็นชิ้นๆในตอนที่ทำแต่ว่า พอเอาไปอุ่นแล้วเนี่ย มันจะ ละลายหายไปหมดเลยเหลือแต่น้ำแกงกะหรี่ แต่รสชาติทุกอย่างเนี่ย อัดแน่นอยู่ในน้ำซุปแกงกะหรี่ของเขาเลย เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับ ใส่แครอทกับมันฝรั่งที่เป็นชิ้นใหญ่ลงไปได้เลยนะครับ ตกใจนึกว่าลืมหั่น ใหญ่เกิน หั่นหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ผงกะหรี่ของเราลงไปเลยนะครับ1ช้อน กับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ กลิ่นมาแล้วครับใส่ผงกะหรี่ไป ความหอมฟุ้ง3บ้าน8บ้านแน่นอน พอผัดผงกะหรี่ให้เข้ากับเครื่องดีแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่า ขั้นตอนนี้เติมน้ำลงไปเนี่ยเราเพิ่มไฟแรงเลยนะครับ เราจะอยู่ในขั้นตอนของการตุ๋นละ ใส่น้ำไป 1.5 ลิตรนะครับ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็เดือดขึ้นมา เราใส่เกลือลงไปได้เลยนะครับเกลือเป็นเกลือป่น1ช้อนชา เพิ่มรสเค็ม แล้วก็ใส่ซุปก้อนครับ1ก้อน ใส่ไปในขั้นตอนนี้เลยนะครับปรุงรสเดี๋ยวรอให้เดือด น้ำซุปน้ำแกงเราเดือดขึ้นมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะปรุงโชยุลงไป เพื่อให้รสเค็มในส่วนรสหวานเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ทั้งผลไม้พวกแอปเปิลแล้วก็หัวหอมใหญ่ รวมถึงมันฝรั่งและแครอทเนี่ยทุกอย่าง เมื่อต้มไป ถึงระดับนึงเนี่ยมีแต่ให้ความหวานทั้งนั้นเลย ตรงนี้การปรุงรสหวานเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าจะเติมรสหวานเพิ่มเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นพวกน้ำผึ้งหรือไม่ก็ น้ำตาลมะพร้าว มันจะหวานแบบละมุนละมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมรสก่อนถึงจะทราบว่า จะเติม หวานเพิ่มไหมนะครับ เดี๋ยวให้น้ำแกงเดือดขึ้นมาก่อนนะ แกงกะหรี่ของเราเดือดแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสด้วยโชยุนะครับ ใส่ไปเลยครับ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ช็อกโกแลตของเราเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวสีก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นสีออกคล้ำๆ สีเข้มขึ้นมาละ เป็นสีของช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็สีของโชยุ เดี๋ยวให้เขาละลายดีก่อน เราจะชิมรสนะครับ ชิมรสชาติ แต่เมื่อกี้ลองชิมไปเบื้องต้นแล้ว รสดีเลยครับ ใส่ซุปก้อนไปก้อนเดียวนะครับ ทำให้รสชาติกลมกล่อม แล้วก็เราปรุงเกลือนะครับ 1 ช้อนชาลงไป เดี๋ยวรอเขาละลายดีก่อน เราจะชิมรสชาติ กลิ่นช็อกโกแลตโชยขึ้นมาเลยครับ หอมฟุ้ง ช็อกโกแลตเนี่ยใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เป็นดาร์กช็อกโกแลต หรือว่าเอาเป็นแบบที่ไม่มียี่ห้อขายในร้านเบเกอรี่ก็ได้ครับ ผมลองแล้วใช้ของร้านเบเกอรี่ก็รสชาติก็ดีเหมือนกันนะครับ รสชาติก็ดีเหมือนกัน มันก็จะราคาถูกกว่า แต่เราใส่ไม่ต้องเยอะ ก็ซื้อในร้านสะดวกซื้อก็ได้ครับ เดือดปุดๆเลยครับ ตอนนี้เดือดมากแล้ว เราก็ลดไฟนะครับ เป็นการตุ๋นเขาต่อ เป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนนะฮะ กลางค่อนไปอ่อน ลองชิมรสชาติดู รสกลมกล่อมมาก ละมุนลงตัวเลย นี่เราก็จะตุ๋นต่อ แรกๆมันก็จะยังไม่ค่อยข้นนะครับ แต่นี่ก็เริ่มข้นขึ้นมาแล้วนะ เริ่มข้นขึ้นมาแล้ว ตัวมันฝรั่งที่หั่นชิ้นเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะละลายหมดครับ ละลายหมดแล้วก็กลายเป็นน้ำแกงกะหรี่ที่ข้นนะครับ ปกติแล้วเขาก็จะต้มต่ออีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะ หลังจากต้มมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ลองชิมรสชาติดูแล้ว สามารถเติมหวานได้ครับ เติมเป็นน้ำผึ้งนะ เติมเป็นน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งไป 1 ช้อนโต๊ะ เลือกเป็นน้ำผึ้งเพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะ มันละลายเร็วดี เพิ่มความหอมด้วย หลังจากใส่น้ำผึ้งไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ความหวานกลมกล่อมเพิ่มขึ้นมานิดนึง ลงตัวแล้วครับรสชาติ ที่เหลือก็ให้เวลาเขาตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ตุ๋นมาได้สักพักแล้วครับ ก็ถึงเวลาอาหารแล้ว เรามาดู texture นะครับ ก็ยังไม่ใช่ความข้นเนี่ยยังไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะไม่รีบร้อนนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำที่ข้นผิดหูผิดตากับวันนี้เลย แต่วันนี้ก็ทานได้แล้วครับ เป็นแบบน้ำยังไม่ข้นมากก่อนนะครับ เรามาจัดลงจานเลยนะครับ สังเกตว่าเนื้อที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็นเนื้อหมูเนี่ยมันยังเป็นก้อนๆอยู่ แต่ว่านุ่มมากๆเลยนะครับ ลองทานดูแล้ว อันนี้มาตักอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ มีสาระแล้วก็มีเคล็ดลับแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ